ทางเรามีโครงการเรื่องมีกิจกรรม จี อี ซี ซี ซึ่ง จี อี ซี ซี เนี่ยก็คือ อามาจากศูนย์ราชการสะดวก ทาง เราเองเนี่ยเคยได้รับการรับรอง อาเป็นศูนย์ราชการสะดวกมีโล่มา ไว้ที่สำนักงาน ทีนี้ณปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นการ ทบทวนหรือเป็นการ ตรวจเพื่อ ค้นหาว่าหรือว่าตรวจสอบว่าเรายังมีมาตรฐานคงอยู่มาตรฐานที่เขาเคยให้การรับรองไว้เนี่ยยังคงอยู่อยู่หรือไม่ ทีนี้ถ้างาน จี อี ซี ซี เนี่ยก็คือศูนย์ราชการสะดวกเวลามีผู้ใช้ไฟเข้ามาขอใช้ไฟเนี่ย เราเองก็ต้องให้ความสะดวกตั้งแต่เขาเข้ามาถึงสำนักงาน หรือว่าตั้งแต่เขาเดินทางมาก็ต้องมีป้ายบ่งชี้สำนักงานมาถึงสำนักงานแล้วก็มีป้ายบ่งชี้ที่จะเข้ามาติดต่อ ขอรับบริการ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่พนักงานในการรับบริการ รวมถึงสถานที่ต่างๆ สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยก็จะมีมาตรฐานอยู่ ก็ในในส่วนของ พนักงานเราทุกคนก็ขอให้ระลึกไว้ว่า เราเราเองเป็นหน่วยงานบริการ หน่วยงานบริการนี้ก็ต้องให้ความสะดวกไม่ว่าในส่วนของการรับคำร้องขอใช้กระแสไฟฟ้า รับคำร้องขอติดตั้งมิเตอร์ หรือว่าเป็นการจ่ายค่ากระแสไฟฟ้า รวมถึงการรับคำร้องในเรื่องของ การงานก่อสร้าง งานก่อสร้างงานขยายเขตเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มของงานบริการ ถ้าพูดง่ายๆเนี่ยเราเองเป็นหน่วยงานบริการ การให้บริการผู้ใช้ไฟเนี่ยก็ถือว่าเป็นหน้าที่หน้าที่หลักภาระหลัก รวมถึงหลังจากเขาขอใช้บริการแล้ว ก็ก็จะต้องมีในเรื่องของ งานบริการแก้กระแสว่าข้องงานบริการส่งพลังงานไฟฟ้าให้ ตรงกับคุณภาพที่เขากำหนดไว้ อย่างมีหลาย ๆ ครั้งที่ผม อบอกบอกหลายหลายท่านไปว่า อย่างเช่น แรงดันไฟฟ้าเนี่ยถ้าเป็นทางด้านแรงต่ำเนี่ย ก็บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นทางด้านแรงสูงก็บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าบวกลบแรงต่ำเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ในมาตรฐานของเรา บางทีเราจ่าย สองร้อยสามสิบ ก็ถือว่าจาก สองร้อยยี่สิบ ไป สองร้อยสามสิบ ก็ไม่ถึง สองร้อยสามสิบ ก็ไม่ถึงไม่ถึงบวกไป สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมันลดลงมาเหลือ สองร้อยสิบ โวลต์ ก็ถ้าเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์มา มันก็ยังอยู่ในมาตรฐานของเรางั้นเวลาเราเจอผู้ใช้ไฟหรือว่าเวลาเราคุยกับผู้ใช้ไฟก็ ก็ให้ชี้แจงได้ไอ้พวกไอ้พวกนี้เนี่ยคือ หลายหลายคนต้องรู้คนที่ออกไปพบเจอผู้ใช้ไฟ บ่อยๆ เช่นทีมงานแก้ไฟเนี่ย ก็ต้องรู้ ทีนี้ในเรื่องของณปัจจุบันเนี่ยหน่วยงานของเราก็มีโครงการต่างๆที่ใช้ผ่านแอปพลิเคชัน เพื่อเพื่อให้ความสะดวกกับ กับผู้ใช้ไฟหรือว่าประชาชนที่ต้องการใช้ไฟ ในการแจ้งไฟฟ้าข้องอย่างอย่างเมื่อวานเนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยเราก็มีการพูดคุยในเรื่องของการแจ้งกระแสไฟฟ้าข้องหรือการให้บริการต่างๆผ่านหนึ่งหนึ่งสองเก้าซึ่งก็เป็น เขาเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งหรือเป็น รูปแบบหนึ่งที่เราจะให้บริการไป ในส่วนของที่ไฟไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงาน อันนี้ก็คือในในกลุ่มของการให้บริการเหมือนกันก็ฝากฝากแต่ละคนมีเวลาเนี่ยถ้าเรา ใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเรามีเวลาใช้แอปเนี่ยก็ฝากดูบ้างแล้วกัน ฝากโหลดติดตั้งไว้ใน มือถือแล้วก็เวลาผู้ใช้ไฟถาม เวลาผู้ใช้ออกไปข้างนอกเวลาผู้ใช้ไฟถามเนี่ย เราก็ให้คำแนะนำให้เขาสามารถใช้ได้ ต่อไปก็ของเราเองก็มีการพัฒนาจนถึงขอใช้ไฟผ่านทาง วิดีโอคอลใช่ไหมของเราก็เคย ทำใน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 ส่วนของงานนี้ก็คือเวลาผู้ใช้ไฟขอใช้ไฟ เราก็สามารถตรวจคำร้องผ่านทางวิดีโอคอลได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ ของของทีมงานของที่ไชยาของเราก็คือทางแผนกบตทำไว้ ก็ฝากให้พัฒนาในเรื่องของงานบริการการขอใช้ไฟ แล้วก็อันไหนที่ติดขัดทางผมเองก็ยินดีที่จะให้การสนับสนุนให้ความร่วมมือในการให้บริการผู้ใช้ไฟให้ผู้ใช้ไฟได้รับความพึงพอใจสูงสุด
ถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆนะครับ ก็ก็เน้นย้ำว่าห้ามเอามือไปแตะนะครับ การที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็หมายถึงว่าจะต้องมีการประสานงานจากผู้ประสานงานว่าไฟดับแล้วลำดับแรก ลำดับถัดมาคือต้องมีเครื่องมือในการวัดไฟนะครับ เรียกว่า voltage detector ต้องต้องวัดไฟก่อนว่าไม่มีไฟ แล้วเราถึงเอามือไปจับสายไฟไฟฟ้าแรงสูงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ระบบจำหน่ายของเรามันเป็น ไฮเทคโนโลยีเยอะไปหน่อยไม่ว่าจะเป็นระบบ SCADA หรือว่าการการเรียกว่าอุปกรณ์ที่ทันสมัย ซึ่งปัจจุบันผมก็เคยเจอว่า load break switch การ open ของหน้าสัมผัส มันมี A B C มันบางครั้งมันไม่ได้ open ทั้งสามเฟสนะครับ มันแค่ open B C หรือว่า A B หรือว่า C ไม่ได้ open ก็เกิดมาแล้วนะครับ ถ้าหากเราโชคร้าย มีการประสานงานบอกว่าไฟดับแล้ว แล้วก็เอามือขึ้นไปจับ เจอเส้นที่ไม่มีเส้นที่ว่าหน้าสัมผัสมันยังต่ออยู่นะก็อาจจะช็อตได้ ตรงนี้ก็เน้นย้ำว่า ต้องต้องตรวจเช็คให้ชัวร์นะครับ ก็หนึ่งต้องรับดั้งดั้งต้องได้รับการยืนยันจากหัวหน้าชุดว่าไฟดับแล้ว สองก็ต้องมีเครื่องมือวัดเขาเรียกว่า voltage detector นะครับ ไปวัดระดับสองแล้วก็สามก่อนทำงานคือต้องต้องมีการช็อต ground นะครับ ทีนี้พอมาว่าด้วยการช็อต ground การช็อต ground ที่ที่ถูกต้องนะครับ ไฟฟ้าเราบอกว่าต้องให้ช็อต ground ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ แล้วก็คุณทำงานอยู่ที่กึ่งกลาง นั้นคือปลอดภัยที่สุด แต่หากทีนี้ด้วยด้วยระยะเวลาอะไรนี้อาจจะเร่งรีบไปหน่อยให้ช็อตเฉพาะด้านโหลดก็ได้นะครับ เน้นย้ำว่าช็อตด้านโหลดทีนี้การช็อต ground ตัวนี้ ก็ต้องช็อตสามเฟสนะครับ แล้วก็ต่อสายลง ground นะครับ ซึ่งบางครั้งการเร่งรีบช็อตสามเฟสโดยที่ไม่ต่อลง ground ตัวนั้นก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ถามว่าก็ยังไม่ได้ปลอดภัยนะครับ ถ้าเกิดการ short circuit เราทำงานตรงนั้นจะมีการ burn นะครับ ประกายไฟถูกเราได้ ทีนี้การช็อตคือต้องช็อตแล้วก็ลง ground ไม่ว่าจะเป็นระบบ single phase หรือว่าสามเฟสนะครับ ตรงนี้ก็ช่วยชีวิตได้ ผมก็ที่มาพูดวันนี้ก็ไม่ได้พูดให้กลัวนะครับ แต่ก็อยากมาพูดเน้นย้ำว่าให้ทุกคนระวังนะครับ ว่าถ้าเกิดเกิดความผิดพลาดเกี่ยวกับไฟฟ้าแรงสูง โอกาสแก้ตัวนี่ถือว่าน้อยมากนะครับ เกือบจะเป็นศูนย์